สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับคนชื่ออุ้มนะครับ ก็กลับมาให้แนวทางสลับคอหวยเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาให้แนวทาง สลับหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา ประจำวันพุธนะครับ พุธที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คัดไม้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราคัดมาให้สำหรับคอหวย เรียบร้อยนะครับก่อนจะไปที่สายวิ่งสายรูดนะครับอย่าลืมครับฝากกด หัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับมีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับอีกหนึ่งทางเลือกสลับคอหวยก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ไปกันเลยครับที่สายวิ่งสายรูดนะครับสลับลาวพัฒนา วันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูดกันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งแล้วก็เก้านะครับ คู่เจาะนะครับ จับคู่ให้ที่ สี่หนึ่งนะครับ ห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ และก็เก้าเจ็ดนะครับ นี่คือลาวพัฒนานะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คัดมาให้ตามนี้นะครับ สลับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดกันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เก้านะครับ คู่เจาะก็จะมี สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ และก็เก้าเจ็ดนะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับหวยให้ตามสูตรครับมีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสลับคอหวยลาวพัฒนานะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านครับ เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ